สวัสดีครับ Nattawat kompoonguen นะครับ ประจำศูนย์ Dtac เซ็นทรัลอุดรธานี รหัสพนักงาน 553348 นะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีตัวฟีเจอร์ดีๆนะครับผมที่ Samsung มอบให้ตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับ สายดูซีรีส์นะครับหรือว่าสายคอนเทนต์นะครับผมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ วัยทำงานนะครับผมเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับอะไรเงี้ยสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้บอกเลยนะครับผมว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดๆนะครับที่ควบคุมจักรวาลเลยทีเดียวนะครับ อันดับแรกนะครับผมฟีเจอร์แรกเลยนะครับ ที่คนเราจะใช้กันบ่อยนะครับผมอย่างเช่น ไปเที่ยวนะครับผมกับแก๊งเพื่อนนะครับแล้วเราถ่ายภาพนะครับผมหรือว่าถ่ายภาพงานนะครับผมตัวนี้ สมมุติว่า ลูกค้าถ่ายภาพหน้างานนะครับผมแต่คราวเนี้ย ไปกับเดอะแก๊งนะครับผมก็มี 4-5 คนอย่างเงี้ยถ้าเราจะมาแชร์ทีละรูปอย่างเงี้ยหรือว่าแชร์ให้ทีละคนนะครับผมมันเสียเวลามากแล้วก็ใช้เวลาในการส่งไฟล์เนี่ยนานนะครับผม แต่ของ Samsung นะครับฟีเจอร์เด็ดอันนี้คือ Quick Share นะครับผม เราเข้าไปอัลบั้มนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นที่เราไปถ่ายหรือว่าไปเที่ยววันนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกส่งเป็นทั้งอัลบั้มก็ได้นะครับผมเราก็กดแชร์ นะครับเสร็จแล้วมันจะมีขึ้นว่าแชร์ใกล้เคียงนะครับกับ Quick Share แต่ถ้าเราไม่อยากสูญเสียรายละเอียดเราก็ไม่อยากรอนานเราเลือก Quick Share นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะเห็นนะครับผม ชื่อของอุปกรณ์ต่างๆเราสามารถติ๊กได้หมดเลยนะครับผมที่ขึ้นอยู่แต่อันนี้ผมจะใช้ไปแค่เครื่องเดียวนะครับผม อันนี้ผมใช้แล้วนะ นี่ครับแล้วมันก็จะมาขึ้นเครื่องนี้นะครับว่าให้กดปฏิเสธหรือยอมรับเราก็กดยอมรับนะครับเราก็จะได้รูปนะครับ บอกได้เลยนะครับผมฟีเจอร์นี้เด็ดตรงไหนนะครับ ตัวนี้นะครับผมนี่ครับเมื่อเราส่งมานะครับผมเห็นไหมครับว่าคุณภาพของภาพนะครับผมไม่สูญเสียรายละเอียดเลยไม่มีการ บีบอัดไฟล์และที่สำคัญส่งรวดเร็วนะครับผมสะดวกสบายมากๆเลย และที่สำคัญนะครับ ฟีเจอร์ที่2นะครับผมเป็นฟีเจอร์สำหรับ คนที่ชอบดูหนังหรือว่าดูซีรีส์นะครับใส่หูฟังอยู่อย่างนี้นะครับผมแล้วเกิดมี ธุระมีคนโทรมานะครับผมบอกได้เลยว่าฟีเจอร์นี้เหมาะกับทุกคนแน่นอน ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนนะครับผมที่ผมต่อตัว SmartThings ไว้นะครับผมอันนี้ผมจะบอกได้ว่า SmartThings นะครับสามารถเชื่อมได้อุปกรณ์หลายอย่างมากเลยนะครับผม Everything Jingle Bell เลยครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ของ เครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์อื่นเราก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าช่วงนี้นะครับผม ก็คือ ของบ้านเราเนาะมันพัฒนาไปไกลแล้วใช่ไหมครับผมก็ จะมีการเปิดปิดไฟนะครับผมผ่านระบบไร้สายด้วยตัวนี้ก็สามารถ cover ได้เหมือนกัน อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ครับ ตัวนี้เราดูอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะมีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Auto Switch นะครับ ผมสามารถที่จะเชื่อมต่อ หูฟังนะครับ จะสวิตช์หูฟังนะครับผม มาที่โทรศัพท์ให้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะสวิตช์มาแล้วนะครับผมตัวนี้ และที่สำคัญนะครับผมตัว SmartThings ตัวนี้ดีมากๆนะครับผม สามารถ Connect นะครับหูฟังหรือว่าติดตามค้นหาได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นผมใส่นาฬิกาอยู่อย่างนี้นะครับ SmartThings ตัวนี้นะครับ มันจะบอกพิกัดด้วยนะครับผมนี่ครับเราจะเข้า SmartThings นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นบอกเลยว่าแบต2ของผมบัตร2นะครับผมตัวนี้ นี่ครับผมอันนี้ก็ขึ้นบอกเชื่อมต่อแล้ว มันก็จะถามว่าเล่นต่อไหมอย่างนี้ครับผมเราสามารถที่จะค้นหาอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ สำหรับคนที่ชอบขี้หลงขี้ลืมนะครับ อย่างผมเนี้ยผมสามารถค้นหาได้จากผ่านแอป SmartThings ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามี Samsung นะครับผมแอปเขาก็คือ Connect ผม Connect อุปกรณ์หมดเลยนะครับผมตัวนี้มันก็จะบอกเลยว่า พิกัดอยู่ตรงไหนของผมมี Connect อะไรไว้บ้าง นะครับ หรือผมจะดูวอตสีอย่างเงี้ยผมก็ดูได้ครับ แล้วมันก็จะบอกด้วยว่า ให้แชร์ตำแหน่งไหมนะครับผมหรือว่าให้นำทางหรือว่าส่งเสียงไหม เราสามารถเช็คได้เลย สมมติว่าเราถอดไว้อย่างเงี้ยครับ มันก็จะ ต่อมานะครับผมเห็นไหมครับ มันก็จะแจ้งเตือน ตัวนี้นะครับผมเป็นฟังก์ชันนะครับผมหรือว่าฟีเจอร์เด็ดๆที่ Samsung ใส่มานะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่า cover มากๆนะครับผมแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกสบายนะครับผม และที่สำคัญนะครับ เรายังสามารถที่แบบว่าจะติดตามค้นหาอุปกรณ์ที่ลูกค้า Connect ไว้ได้ด้วยนะครับผม เป็น พื้นที่พิกัดสุดท้ายที่เราใช้นะครับผมเราก็สามารถเดินไปหาพิกัดตรงนั้นแล้วว่าเราลืมไว้ตรงไหนอย่างนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผม อย่าลืมแนะนำนะครับให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ สะดวกสบายนะครับผมแล้วก็คุ้มค่ามากๆ ซึ่ง บอกได้เลยมีที่ Samsung นะครับแบรนด์เดียวนะครับเป็นคนทำนะครับ วันนี้นะครับผมขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ